โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive วันนี้เราจะมาเล่นอ่องชุดเรนเจอร์กันเพราะว่าไป อันนั้นมาไปแบบ อะไรอะไปทำสงครามกับอีเบลมานั่นเอง <laughs> วันนี้เรากดมากับสถานีบ้านกุ๊บกอบหรือพี่โชโชแบ็คพิงแล้วก็แม่นเบล
ชุดดี เหม็นแล้วสุดสวย
ไม่สวยแม่นเบลอะ
สวยมาก
หล่อจ้า
แม่นเบลไม่สวยจ้า
สวยมากนี่แบบ
เรามาดูกันในเกมว่าจะเป็นยังไงทุกคน
ชุดแบบ ไฮโซมากอืมไฮโซ
เฮ้ยได้ด้านตึกบี
เออน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคน
มึงตึกบีมึง
จริง
ตึกบีนี่คือมหาลัยอีตุงปิง
เออ เอามึงกูปิงเท่าไหร่มาแล้ว
มาแล้วนี่ไงมหามหาวิทยาลัยคันเกียว
คันยาวนาน
มามามากูเกิดข้างบน
เกิดข้างล่างจ้า
เอ้ยไม่ใช่ปักผิดปักผิด
นี่
วันเนี้ย
เบลนะเบล
เบลเหรอ
ใช่
เราคือเรนเจอร์เราจะมากอบกู้โลกกันทุกคนเย้
เย
อุ้ยมันเอามันเจอ
้
เย้
ยูฮ
กูมันเจูอกู เออ โดนนะ
ภูมิภูมิอย่าตายนะ
จุกอยู่ เซตวิธีซี่เราอะไรกันล่ะ
รอภูมิภูมิตายแล้วค่อยเซต
อืม
มุยด่าไม่ได้อ่ะ <laughs>
เดี๋ยวมีชุดแบน
ช่วยด้วยตอนนี้กำลังเปิดศึกกับเบลอยู่
ฟาดอัพ
มึงมันกดเกาะมึง อีเจมาอะไร
ฟาดให้หน่อยดิ ฟาดฟาดให้หน่อยกู
อืม
อือหือฟาดทีกระตุกไปทั้งแมปอะ
ออกไปเลยอีพีบ้า
มึงจริงๆอะมึง ลงลิฟต์มาได้ปะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วมึงช่วยด้วย โอ้ย โอ
รับบัตรรับ้ได้ทีนึง
ย
เจ็บ
เสร็จพิธีหน่อยสวดหน่อยจุกอยู่ อุ๊ยอะไรอะนี่ไม่ยอม
ปิงทำอะไรเอ่ยมีแบบตะปูอยู่ในมือทำไมไม่เซ็ต
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ้ย เจนไม่ไหวแล้ว
มึงทำอะไร
เจนไม่ไหวแล้ว เจนนี่คืออ่องนะเนี่ย
อืม
โอ้ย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 
ดูดู
กูต้องรอดกูไม่ยอม จุกอยู่ยื้อชีวิตอยู่ ยื้อชีวิตอยู่ สวดเลยโอ้โหแล้วกูมาจุกตรงใกล้ๆที่มีคนสวดอยู่ไม่เป็นไร
เป็นสิ
ไม่เป็นไรตอนนี้กล้องทอง จุกอยู่
เป็นสิ
ตอนนี้แปะไม่ได้นะเสียดายทุกคนจุก
เออ
พี่โชว์รับช่วงต่อที
อยู่ โอ้ยโอ้ยสัตว์เอาไป
เพิ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเพิ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
จุกอยู่ จุกอยู่
มึงพี่มันอ้อม
ไม่ได้กูฉลาดโอ้ย <laughs> ไม่ไหวแล้วมึงกูไม่ไหวแล้วมึงกูจะตายแล้ว ใครก็ได้
กี่ฮิตมีมี ช่วยช่วยอ้าว
วันเฮ ช่วยไหม
โอ้ยอาตาย
วันเฮช
วันเหตุอะไรกูตายแล้ว
ตายแล้ว
อีเหี้ยอามาข้างหลังกูเลย
อัพใครไม่รู้ เฮ้ยดวงวิญญาณเป็นสีแดงๆอ่ะ
อุ้ย ทำไมดวงวิญญาณกลายเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าความซวย
โอ้จริง
ใครนี่อีเตี้ยถือวิญญาณนี่พี่โซเหรอ
ใช่ใช่
โอ๊ะ
ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบเยอะขออภัยด้วยนะทุกคนมาเล่นกับชาวประมงกันอย่างเงี้ยแหละ
ชาวจ๊อกค่ะชาวประมงวะ
จริงชาวจ๊อก
เห็นไหม ไม่ไหวเลยแม่งมีแต่พวกบอสว่ะ สู้กูก็ไม่ได้
เออ
เหี้ย สาวยิ่งเจนสู้อยู่
สั่นสะเทือน
<laughs> ไปสวดเร็ว
มุยไม่ไหวแล้ววะ
ไปสวดเร็วอีเจนไม่ไหวแล้ว
มึงพูดเร็ว
เจนเดี๋ยวช่วยโดดหลุมเดี๋ยวช่วยโดดหลุม
<laughs> อีเฟีย อีเฟียวอะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เมือง
ต้อง
เมือง
สาวเจนไม่ไหวแล้ว
เมืองจอกพังแน่
ช่วยสาวเจนด้วย
เมืองจอกพังแน่
ตุ้งเดี๋ยวพี่โดดไปช่วย
ช่วยสาวเจนด้วยโอ้ไม่นะ
<laughs> คิดไปเลยมึง
ตายนะ
กรีดออกมา
เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงลิฟต์ไปช่วย
สวด สวดอยู่โอ้โห
ทำทำกันได้ลงคออีพวกนี้
โอ้ยไปสวดหน่อย
อ้า เราพี่
อ้าว เอามือเอ้ยเอา
ส่วนอะไรเรา
มันเอาอีเตียอยู่
มึงชุบหน่อยดีไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ย
มึงนั่นกูไปชุบเอง
ชุบสาวเจนหน่อย
ไม่โดนไม่โดน
<laughs>
พี่อยู่นี่
เนี่ยวิญญาณ
เอ้าทำไมวิญญาณเป็นงั้นนะ
วิญญาณกลายเป็นหอยสังเหรองง
โคโรนามึงมึงที่ชุบอยู่ตรงข้างหน้ามึงเลยเมื่อกี้
อ้าวมาเอาอะไร
กูอยากจะบอกว่าเมื่อกี้
อีตุงบายบายนะมึง
ที่ชุบอยู่ข้างหน้ากูเลย
บายบายนะมึง
กูเกิดเองได้
สวดหน่อย โอ้ยสัตว์
เกิดสิเกิด
ของกู
ทำไมตุงไม่เกิดวะ
อุ้ย
ห้าสิบวิ
ไป
<laughs> สวดหน่อย <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
กูไม่สวดจ้า
กูไม่ได้ล่อมานะกูแค่ตั้งใจ
กูอยู่
นี่ก็มาบ่อยเกิน
กดวิ่งไม่ติดไม่ไหวแล้ว อีเจนมารับช่วงต่อเร็ว
เกิดแล้ว
สวดหน่อย <laughs> อีโซ <laughs> ช่วยด้วย
อีเตี้ยเอ้า แปะมียันไหม
เอ้ย
แตะไม่ได้จ้ะวนมาวนมา
อุ้ยติด โอเคเออ
มาวนมงวนมาอะไรล่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่โต ช่วยด้วย โอ้ยเจ็บเหลือเกิน
ไม่ต้องไปจ้า
สวดหน่อยมาบล็อกนู่นหน่อยมาฮิวนู่นหน่อยมาช่วยนู่นหน่อยไม่ไหวแล้วทีเดียวกูตาย
มาเดี๋ยวช่วยอีบูม
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอ็กกับเดทบายก่อน
อีกเจ็ดบาย
โอ๊ย
ทำไมอ่ะ
มันเอาไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เออรับช่วงต่อหน่อยเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องคนป๊อตว่ะ
วาย
สู้มันเราไว้ได้เรา
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ยเอามาทำไม เอามาทำไม
มาแล้ว
เอามันมาไม่มันเลือกพี่โซมันไม่เลือกกูไปตุ้งมาสวดดิมึงมาสวดวิธีที่สองสิ
มาเดี๋ยวไปตรวจ
เอาแต่เดินเล่นอยู่ให้ไหมทุกคนไม่ทำงานทำการอย่าไปเล่นกับมันนะทุกคนอีเนี้ย
อยาก ขอ ขอยาดกน้ำค่ะ
จริง
อีปิงมาอะไรล่ะเนี่ย
อีสัตว์
มาสวดแล้ว
ไปสวดไปสวดเดี๋ยวนี้อย่าให้มันมาไล่กู
ช่วยด้วย
เราจะไม่มีการช่วยอีเตียเด็ดขาด
ไม่อีเตี้ยรับช่วงต่อไปเลยไม่ช่วยหรอก
ปล่อยให้มันใช้ชะตากรรมของมัน
ทำไมกูรู้สึกว่าไม่หยุดหนูกันวะกูลงก็ได้
โอ้โหแม่งเอ้ยของตกอีกอีสัตว์เอ้ย
ผีโกงแล้วผีไม่เห็นโกงเลย
อีเตี้ยอย่าวีน มึงสวดสิเห็นไหมไม่สวดเลยอ่ะมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละเห็นไหม
ชุดเนี้ยเจนกียาวมาก
ช่วยด้วย
ไม่สวดอุ้ยอุ้ยเอามาทำไมเอามาทำไม
โอ้ยรับน้ำกุลา
น้ำกูจ้า
โอ้โหไม่ไม่มีการ
ไปแล้ว
กูบอกว่าเอามันมาทำไมเห็นไหมมันไล่กูเลยสวด
ลากใส่กันเลย
อีสัตว์เอามันมาทำไม
กูลงอีเตียสวดเลยนะเดี๋ยวกูจะไปช่วย
กูจะตายแล้ว
มันอาตายอีเตียฆ่ากู
ไอ้ตุงทำอะไร
เอาตายเลย
อีเตียฆ่ากู
มัน
มันมาแล้ว
อีเตียระวัง
มันเลือกฉัน
มันเลือกใครมันเลือกเจนเหรอ
โอ้
แล้วกู ไอ้เหี้ย
มึง
เกมนี้บัตร
มาเลยทันที
อุ้ย น้องเจนนี่สิบแปดลากใส่อีเตียขิด
จริง
เกมนี้บัตรละเฮียนะคะอย่าไปเล่น
เรามารวมสวดรวมสวด แล้วเราจะเป็นผู้สังเกตการ
ไอ้แกะมาอีกแกะอีกคนหนึ่ง
ไปมึงอีปิงวิ่ง
เดี๋ยวพี่ตีให้
อืม
อีปิงวิ่งไป
ตีให้ไอ้ตรง โอ้ยกูจะบ้าตายรายวัน
อี อีตุงวิ่งไปแล้วอ่ะ อีปิงก็วิ่งอีสัตว์
เรา
ไอ้แป้ง
เราเราจะไม่มีการรอใคร
ช่วยกันด้วย มาอยู่ข้างหน้าแล้วแล้ว
ไปสวัสด
รอใครรอใคร
มาช่วย
เรารับบทเป็นผู้สั่งเหตุการณ์
ยังอยู่ที่เดิมเหรอเนี่ย
เอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โ
มันเป็นอะไรอีเตียละมึง
วันนี้
ห
ตายอีเตียตาย
โอ้ย
อีเหี้ย
โอ้ย เดี๋ยวแล้วกูจะเอาคลิปแจ้งเตือนก่อนก่อนที่จะมาดูคลิปนี้เด็กหรือเยาวรุ่นที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีไม่ควรดู
ควรไม่ควรได้รับคำแนะนำ ผู้ที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
มึงควรไม่มึงควรไปเก็บนั้นนะกูว่านะถ้าอีตรงเก็บถุงทองถุงเงินถุงทองมาอะไรอีตรงได้มุดรูแน่นอนอ้าวใครเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ้าวใครเนี่ยสวัสดีจ้า
มาเอาอะไรกัน
อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา
หนูรัดหนูรัด
โอ้ ย โอ้เอาไป มึงวันนี้
ตายแน่
สาวจีนสิ้นแล้ว
สรุปคือเมืองทิพย์ทุกคนไม่รอด
ไม่รอดจ้า
เหลืออีปิงคนเดียว รอดไหมล่ะมึงคิดว่ารอดไหมล่ะ
จริง
ตายแน่ ตีกลางอากาศนี่ไงกูว่าแล้ว
โอ้
skill ไม่เบลจิกหัวกลางอากาศ รอดไหมอดทนทนอดทนสมพัดลมเออตาย
เรียบร้อย
ใน skill ใหม่จิกร่างเลยแล้วก็ช็อกช็อกช็อก
อืม
ชอบ
ตายห่ากันหมดเลย
ไม่ได้คลิปปะเนี่ย
ไม่เป็นไรฉันตานี้กูก็จะเอาลงเพราะว่ามันคลายขำ <laughs> โอเคทุกคนตาอันนี้แพ้ไม่เป็นไรนะเราเล่นใหม่ได้ก็ต่อได้
ใช่เราเป็นคนไม่ยอมแพ้